ตอนนี้ก็ยังอยู่วัด หน้าเพิ่นวัดป่าดงเลาเด้อพี่น้อง เอาตามมาทางนี้ตาม อาจารย์มาทางนี้ค่ะ ได้ฟังเสียงมัคคทายกเพิ่นเว้าให้ฟังแล้วเนาะค่ะพี่น้อง มัคคทายกเพิ่นว่า8นี่อยู่หลัก10หลัก10อย่างเดียวเพิ่นว่าคันเป็นไปได้หลักหน่วยนี่หาใส่เอา ที่จริง6นี่สิอยู่หลักหน่วย ก็บ่เคยออกใส่กันคันแม่นออกใส่กันได้ก็คือสิเป็น8 6เท่านี้ว่าซั่นเพิ่นว่า แต่เลขเพิ่นออกมาซุงวดเลขติดเพิ่น เลขวิ่งเลขติดเพิ่นติดซุงวดค่ะพี่น้อง8นี่เพิ่นว่าล่างอย่างเดียวเด้อค่ะ ของมัคคทายกวัด ป่าดงเลาเนาะค่ะ วัดทอนน้ำเพิ่น เพิ่นก็มั่นใจว่า เลข8มาแน่นอนล่างอย่างเดียว
ถ้าหากว่าตัวหนึงมามันตัวหนึงจะบ่มา ขันว่าลางคือมันมาลางครับ
จ้ะ
ครับถ้าว่าหากว่า งวดนี้มันจะขึ้นบนมันก็ต้องไปบนอีหลี
โอ้จ้ะ
ครับ
มั่นใจอยู่หลักใดค่ะ
มันใจอยู่หลัก10ครับ
หลัก10เลข8เนาะค่ะ
8ครับ
ค่ะ
8หลัก10 หลักหน่วยนี่เป็น6ครับ
แล้ว โอ้หลักหน่วยเป็น6เนาะค่ะ
ผมจะให้แต่ละตัวเท่านี้
โอ้จ้าจ้าจ้า
ขันมานับกันขึ้นมา8 6ตัวเดียวเลยนะครับนะ
คันมาน้ำกันคือ8 6ฟันธงเลยเนาะค่ะ
ครับครับ
จ้ะ
ตัวเดียวเลย
ฟังมกทายกเพิ่นเว้าให้ฟังค่ะพี่น้อง
หลักหน่วยนี่มันได้6หลัก10นี่ได้8
ค่ะหลัก
คือมา8 6เลยคันมันมานับกันเด้
ค่ะ
หากว่าส่วนมาก ถ้าหลัก10มาปุ๊บหลักหน่วยจะบ่มา
ค่ะ
ถ้าหากว่าเฮาได้ตัวใดเด่นๆมาใส่กันเลยเป็นหลักหน่วยเอามาใส่กันเลยคือใส่8เลย
แต่มั่นใจ8บ่ค่ะ
ครับครับ8
มั่นใจหลัก10
ครับหลัก10ล่างพร้อมเด้
ล่างพร้อมเด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะล่างหลัก10 8ครับเครื่องงวดมันผมก็บอกว่าหาเด้ออยู่ล่างเด้อ
ค่ะ
ผมบอกไปที่คลิปเพิ่นมา
ค่ะ เป็นเลขวิ่งเนาะค่ะเนาะ
ครับคันตัวเดียวคือเลขวิ่งไปเลย
ค่ะวิ่งล่างเลยเนาะค่ะ
วิ่งล่างรถ
ค่ะฟังเด้อพี่น้องเอา มกทายกเพิ่นก็มั่นใจเลขคำนวณสูตรคำนวณของเพิ่น
ครับเลขคำนวณ
ทุกงวดค่ะพี่น้องเข้าทุกงวดพร้อมค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปทั้งนั้นก่อน กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพรทุกคนเรื่องพอเรื่องนี้เนาะ เบิ่งตัวอย่างก็ได้เนาะ
ค่ะ
ศาลาเฮาก็ขาดพระประธาน มีเศร้านี่ก็ได้ข้าวดี แม่ออกโยมแม่อยู่อเมริกาเพิ่นโทรมาเพิ่นซอยไฟพลังแสงอาทิตย์3แผง แผงละ 4,600
สาธุ
สาธุ
สาธุนำเด้อ
แต่ที่รวบรวมไว้คันเอาแต่แผงซื่อๆก็บ่ได้ต้องอุปกรณ์มันพร้อม
ค่ะ
<laughs> ทั้งอุปกรณ์มานำพร้อมเนาะเพิ่นซอย3แผง เนี่ยตอนนี้ก็ เขาเจ้าก็เริ่มซอยเข้ามาเรื่อยๆอยู่ดอก
จ้า เจ้าก็สายบุญเนาะสายบุญหลายเนาะ
เฮาก็สายบุญวัดเฮาก็จะ ทั้งศาลาก็จะได้พระประธานเนาะสร้างบ่ทันได้แล้ว
จ้า
คัน โยมแม่อยู่ซี YouTube บ่เข้ามาบ่ได้จังซี่เดะนี่
ค่ะ
มื้อคืนนี่อีนี่ อันโยมที่ แม่ออกของบุญพาโชคฝันว่ามาหมู่บ้านมาหาผมแล้วเอาตัวไปแล้วฝันว่าผมหิ้วของไปให้บักหลายหลายว่าซั่น
อืม
เมื่อคืนนี่
จ้า
ครับ
หิ้วของไปฮอดเฮียนเล่าหุ่นว่าซั่น แล้วว่าเรามามื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้เรามาอีกเมื่อเรา
อยู่ไปส่งฮอดบ้านบ่
เอาไปส่งฮอดบ้านว่าซั่น ตัวเลขนี่ ก็ ตัวนี้ก็เป็นเมืองเลยเนาะเลขสร้างเนาะเลขสร้างเนาะ
จ้าเลขสร้างเลขอันแม่เมืองเลยเพิ่นมาเอาอยู่สร้าง
ตัวนี้เลข เป็นเลขสร้าง เพิ่นมาเอาประมาณ3 โมงกว่าๆเพิ่นก็เมื่อ เลขเอาตัวนี้เป็นเลขสร้างเลขเมืองเลยเพิ่นมาเอาครับ
785 785จ้า
ค่ะ โสดนี่เด้อบาท
785 ค่ะเป็นเลขสร้างเลขแม่เมืองเลยเพิ่นมาเอา
ครับครับ เลขสร้างเลขแม่เมืองเลย
เพิ่นเอาแล้วแล้วเพิ่นก็
โอ้เพิ่นมาเอา
785จ้ะ
กลับเลย785
785 เดี๋ยวไปคิดดู
785 เลขสร้างไง
785เนาะ
เพิ่นฝัน งั้นฝันว่าเพิ่นเห็นสร้างขาวว่าซั่น
โอ
อืม
้
สร้างขาวเพิ่นในเบิ่งใน YouTube เพิ่นว่าสร้างขาวก็มีแต่อยู่พี่ล่ะว่าซั่น
โสดเด้อปู่
เขาเจ้าก็เลยพากันมา 4-5คนเขาเจ้าได้บักกล้วยได้ขันห้ามาหมักไม้หมักไหลมาเขาเจ้าก็เลยมานั่งเบิ่ง
ลูกหลานเปีย
มานั่งเบิ่งก็ได้นี่ล่ะพ่อเอ้า
785
เพิ่นแดงว่าไว้พระถืออันนี้
785 เอา
เพื่อได้สิว่าถือ
ผมถือให้ก็ได้ครับ
ว่าให้เพิ่นถือกัน
ให้เพิ่นถือเอา
อ่ะ
ไอ้ทางอันนี่เพิ่นถือเอาทาง
เอา
YouTube เพิ่นถือเอากัน
เห็นไปพี่น้อง
YouTube เพิ่นถือเอา
ย่ายจันทร์คือผู้ใดนี่ครับ โอ้วันที่เนาะย่าย
เพิ่นได้วันที่เพิ่นมาวันที่
ยายเลย
ย่ายหยังล่ะครับเนี่ย
ยายเลยยายเลย
4 ยายซื้อยายเลย
ยายเลย
โอ
ยายเล้ย
เลยยายไหม
เลิกยาย
สี่เลยยายมาสั่น
ก็ สิแม่นคนสุดนี่ล่ะ
วันที่4
ครับวันที่4เพิ่นบอกวันที่4 ว่านี่
วันที่สี่อันดอกทั้งหลังนี่แม่นอีหยังพระอาจารย์ทั้งหลังพระอาจารย์น่ะ
โอ้ทั้งหลังนี่มันเลขอัน ของผมดอก
โอ้ทั้งหลังพระอาจารย์
ที่ฝันว่ามาล่างพ่อบัวลาเพิ่นตายแล้วเพิ่นมา เห็นน้ำ
โอ้
เพิ่นละมาเพิ่นว่าเพิ่นฮ้อนว่าซั่น แต่บ้านตะเมียงผียังมีไฟมีฟ้ามีพัดลมว่าซั่นเราว่าผม
เราจะแจกอายแต่ว่าเตี้ย
โยมปสเคยเห็นบ่โยมพ่อบัวลา ผมว่าเจ้าเห็นนี่นะจำได้บ่
บัวล่า
จำบ่ได้ครับ
มาล่างพอเอามือไม้พอเบิ่งดูว่าซั่นเรียกมือไปเพิ่นละเขียนให้
โอ้
316มันออกบ่คือหมู่บาป
316 มันก็หลาย
อืม
316
รางวัลนี่ค่ะ
เลขย่ายหยังก็จ้าเลขย่ายเลย
พระอาจารย์
เลขย้ายเลยว่าซั่น
เลข
เลขยายเลย
นี่
เยอะเลยยาย
เลยได้เลย
เลขเลยยาย
เออนะ
เลข
ยาย ยายเลย
ยาย
เอาผ้าออกใส่
เลย
เลย
เนี่ย เอาทั้งนั้นนั่นนี่
วันนี้
เลขย้ายเลยนี่หมายถึงว่าเพิ่นมาจากจังหวัดเลย
เพิ่นมาบอกคืนวันที่2เพิ่นมาเรียนน้ำคืนวันที่2
ตัวใดก็จ้า
785
785
7
เอาขอบคุณค่ะ
บาทวันที่
8
วันที่3ผมได้เขียน
785
เขียนบักหลอดนั่นแหละเขียนใส่สี่กระดาษ20แผ่น
เลขพระอาจารย์
316
เลขพระอาจารย์316
เขียนใส่กันเล่นบ่
เขียนใส่กันเลย
สี่กระดาษ
อาจารย์316
สี่กระดาษ20แผ่นเขียน0 0 1 1เขียนเป็น20แผ่นนะมาถ้ามันเป่าว่าสั่นเลยสั่นให้แมวหน่อยครับ สั่นให้แมวหน่อยครับมันคาบออกมา
3
3ใบ3อันมันละหนีเลย
โอ้
มัน6 1โอ้ยประมาณ3 1 6คือเก่าไหม
โอ้
ยังอยู่ในขันนั่นอยู่เลย
โอ้
ผมว่าใกล้ๆมือผมยังเสียมันคาบอยู่
คาบออกมาที่
คาบตัวนี้
316
เลขแมวนี่บ่ครับครู
เออ
เพิ่งพระอาจารย์ว่าเด้อแมว
มันก็คาบออกมากับเลขตัวนี้
แมวค่ะมัน
ตั้งว่า20บักหลอดเด้ว่ามันบักหลอดเดียวเด้
คาบในตัวเดียวกันกับพระอาจารย์พระอาจารย์ฝันก่อนเราแมวหน่อยจังมาคาบน้ำกลน
จ้ะ
ก็คาบในตัวนี้เลยค่ะ
คาบได้ตัวเดียวกัน
มันดื้อเนาะมันบ่ได้นอนง่ายแต่ว่ามันคาบออกมาวันนี้หั่นล่ะห่วย ยังก็พวก9 7ยังก็คือ
ครับผมก็เริ่ม
975
975
ครับโอ้
เนาะ
975
ส่วนผมเริ่มที่เดี๋ยวนี้
มันก็คาบออกมา
อันนี้คาบได้
เลขแมวน่ะ
316
แมวคาบเงิน
เลขแมวจะมันเริ่มครับ
อันนี้แมวกับคาบอีกนี่แม่รัด
อันนี้แมวคาบอีกแล้วครับ
แมวกับคาบอีกตรงกับความฝันพระอาจารย์สันนี่เดี๋ยวนี้
พระอาจารย์
316นี่คือเป็นเลขแมวแม่นบ่ค่ะ
แต่เลขกับผมนี่ละเลขผมฝันว่าพอมาเขียนใส่มือให้
เลขฝัน
แต่ว่าไปตรงกับแมวคาบให้เรา
ผมมัน
ไปตรงกับแมวคาบ
คืนวันที่3วันศีลผมเลยมาเห็นบักหลอดให้แมวคาบอันนี้
ค่ะ
คาบออกมาพันได้คือกัน
ได้คือกันเบิดเลยว่าเสียจักสองหางเนี่ยบ่ได้เลย
ได้หางเดียวโอ้ย
หางเดียวก็ดีตัว
ถ้าออก
ได้หาง
ถ้าได้3ตัวพระอาจารย์ต้องเสียงแมวแล้วว่าสันเกตตู่ผ้ารวยมาเมียนไปเลย ขังไว้เฮียน
อุ้มนี่แหละที่
ครับตัวนึงมันยังบุกัดมันเหี่ยวๆอยู่
อันนี้เลข
เลขย่าย
ย่าย
เลขย่ายเลย
เลขย่ายเลย เราซื้อเลยบ่ครับ
บ่ล่ะคนเมืองเลย
คนเมืองเลย เลขย่ายคนเมืองเลยนะครับนี่เขียน
อันนี้
มาเอาอยู่สร้างเขา
316
เอาอยู่สร้างขาวอยู่วัดนี่
ฝันแล้วบ่แล้วเอาเฮ็ดบักหลอดให้แมวคาบคาบออกมาตัวเดียวกันจ้ะ
ได้785
อันนี้แม่นเพิ่นฝันมาหยัง
เลขอาจารย์ฝันเห็นโยมพ่อนี่316บ่
ที่สร้างที่คือมาฝันหยังก็
ตรงกับแมวคาบมาก
โอ้ตรงกับแมวคาบมาเนาะ
เด้อ
บัดนี้อันนั้นพระอาจารย์ท่านได้เสี่ยงเบิ่งไปจ้าอันเลขอันโตฝันใดนี่
ผมบ่ได้เสี่ยงแต่ว่าโยมไม่ออกนี่เสี่ยงฝันน่ะผมก็บ่เลยบ่เสี่ยงเพิ่นเพราะว่า
โอ้
ฝันว่าผมหิวของไปหลายหลาย
เสี่ยงตัว785นี่บ่จ้ะ
ระหว่างซั่นล่ะเนาะ
เราเสียงเลขที่เอาไปแต่วัดนี่เราเอาไปแต่วัดนี่ก็มีอันเลขพระอาจารย์กับเลขยายสองตัวนี่ล่ะ
เออ
จ้ะ สองตัวนี่
เลขแม่เลขแม่ใหญ่เลย
785กับ316นี่บ่
จ้ะ785
ตัวนี้แม่นบ่
316
จ้ะ
ก็ได้สาม
8 5กับ316
ได้ก็อยากให้ซอย
5 3 1
มื้อนี้บ่ได้ใช้ไฟดอกมื้อนี้ฝนตก
มื้อนี้บ่ได้ใส่ไฟพี่น้องเอ้ย
กันมือใดคึมๆเป็นจังซี่บ่อาจารย์สิบ่มีไฟน้ำได้บัดนี้
น้ำก็ไหลนี่แหละครับน้ำก็มี
น้ำไหลแสดงว่าแสงมันยังใส่ได้อยู่
แสงมันถาดไง
ผ่านไง
มันถาดไง
เอาพี่น้องท่านใดนะครับ สนใจอยากจะเป็นเจ้าภาพ พระพุทธรูป พระประธานนั่นบ่ปู
พระประธาน
พระประธานนะครับพร้อมกับฐานพระพุทธรูปอีกนะครับมีฐานแล้วก็จะมีพระพุทธรูปอีก ในส่วน ไฟก็พอมีไส้แน่แล้วนะ เนาะครับผม บัดนี้ยังขาดอยู่พระพุทธรูปฐานก็ก่อตั้งไว้แล้วนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้มีเจ้าภาพก็สั่นพี่น้องท่านใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าภาพก็ทักแชท add ไลน์มาใส่ระเบอร์บัญชี
อ้าวเบอร์บัญชี
เบอร์บัญชีเด้อครับเด้อหากผู้ใดสนใจอยากจะเป็นเจ้าภาพบอกบุญน้ำกันนะครับ พี่น้องเอ้ยครับนี่ให้ห้าพารวยจะเว้าสู่ฟังนะครับ เกิดขึ้นมานะครับถ้าเฮาบ่ได้สร้างน้ำทำบุญก็ถือว่าเฮาขาดทุนเด้อครับเด้อครับผม ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำนิดทำน้อย มีหลายก็สนใจอยากจะเป็นเจ้าภาพใหญ่ก็ ตามเบอร์นี้นะครับโทรมาหาพระอาจารย์ได้นะครับหรือว่าหลวงปู่หลวงตาเจ้าอาวาสเพิ่นนะครับ บอกบุญมายังพี่ยังน้องนะครับมีโชคเป็นหลักนะครับสำหรับสายบุญแล้วก็บ่สายบุญคือกันนะได้โชคได้ลาภงวดวันที่ 16ที่จะถึงนี้ โทรมาได้เลยนะครับ ยกโอนมาได้เลยตามหมายเลขบัญชีนี้นะครับนี่นะครับ เบิ่งสำหรับแนวทางตัวเลขของหลวงปู่หลวงตานะครับแต่ละ อยู่เหลี่ยมใด นี่ครับ นี่เด้อครับพี่น้องครับนี่ ถ่ายคลิปนี้นะครับนี่ครับ เสียงล่องเบิงเสียงโชคล่องเบิงเด้อพี่น้องหาเป็นโชคเป็นลาภหาเฮาบุญญาบารมีสูงส่งอาจจะได้เป็นเจ้าภาพพระพุทธรูปฐานพระพุทธรูปแล้วก็ไฟฟ้า หลายๆแผงซอยเพิ่นให้เพิ่นได้มีไฟใส่เฮาก็ได้จะมีบุญวาสนาหูแก้งตาทิพย์นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวประธานเนี่ยเลยผมมาเบิ่งตกแกงแม่นว่าแต่ว่าเพิ่นก่ออยู่แล้ว ตกแกงพ่อมันนั่งก็ถือใจเนาะ
สำหรับหมายเลขบัญชี พระอาจารย์เด้อค่ะเพิ่นยังขาดทุนทรัพย์หลายอยู่เด้อพี่น้องสายบุญ คันอยากรู้ รายละเอียดต่างๆก็โทรหาพระอาจารย์ได้เด้อค่ะ หมายเลขธนาคาร ก็อยู่ข้างบนค่ะหมายเลขบัญชีก็อยู่ข้างบน เบอร์โทรก็อยู่ข้างล่างเด้อค่ะคันสนใจอยากถาม รายละเอียดต่างๆก็โทรหาพระอาจารย์ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา สาธุนำเด้อค่ะพี่น้องสายบุญ ค่ะ <laughs> นี่เด้อค่ะสำหรับตัวเลข ยายเพิ่นมาจากจังหวัดเลยมาได้785เด้อค่ะพี่น้อง แล้วเลขพระอาจารย์ ว่าโยมพ่อโยมแม่มาบอกนี่316เด้อค่ะ ตรงกันกับ เลขแมวคาบ
นวล อย่าลืมว่า
มาว่าซั่นเพิ่นว่า
เขียนใส่มือเป็น15เด้อ
ค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนค่ะถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเพื่อทางช่องสิได้หาสิ่งดีๆใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ